รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โมลาโมลาสตูดิโอร่วมกับเว็บท่องเที่ยวเมืองไทย .com บางกอกโฮสต์เว็บโฮสติ้งเสนอรายการ
ออกมาจากกะลาออกมาพบโลกใบใหม่ โลกที่ต่างออกไปไม่เหมือนที่คุ้นเคย กำหนดชีวิตเส้นทางที่คุณไม่เคยได้พบมาเลย และคุณจะรู้ว่าโลกใบนี้มีอะไรอะไรมากมาย
สนับสนุนรายการโดยเที่ยวหลากหลายสไตล์ภาคกลางโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย รถเช่าเอวิส รองเท้าคีน สวนไทรโยครีสอร์ท ทวีชัยแคมป์ช้าง บางกอกโฮสต์ .com เว็บไซต์ท่องเที่ยวของคนไทยเมืองไทย .com
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโลกใบใหม่ครับรายการสารคดีท่องเที่ยวครับที่จะพาคุณผู้ชมนะฮะไปพบกับการผจญภัยการเดินทางในพิกัดใหม่ๆไม่ว่าจะอยู่ในเมืองไทยหรือต่างแดนก็ตามครับผมอิฐ สร้อยทองครับเป็นผู้ดำเนินรายการวันนี้ผมพาคุณผู้ชมฮะมาเที่ยวที่จังหวัดกาญจนบุรีครับและที่นี่ก็คือที่ตำบลท่าล้อครับแล้วที่เมืองกาญแห่งนี้ครับบอกเลยครับว่าเห็นบรรยากาศแบบนี้ตอนแรกนึกว่าอยู่บางแสนนะฮะไม่ใช่ครับตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ทางอบต.เขาจัดทำขึ้นให้เป็นหาดทรายเทียมครับเปรียบเสมือนเป็นทะเลน้ำจืดเลยครับตรงนี้ก็คือแม่น้ำแม่กลองฮะใครจะรู้ครับว่าแม่น้ำแม่กลองแห่งนี้ครับไหลมาจากจังหวัดตากครับจากอุ้มผางเลยครับไหลลัดเลาะมาเรื่อยๆครับผ่านสังขบุรีผ่านมาเรื่อยๆจนถึงจังหวัดกาญจนบุรีที่อำเภอท่าม่วงนี่เองครับแล้ววันนี้ฮะจุดเริ่มต้นการเดินทางผจญภัยจังหวัดกาญจนบุรีของเรานะครับก็เริ่มต้นที่นี่เป็นที่แรกครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปดูครับว่าที่เมืองกาญจนบุรีครับนอกจากจะมีสถานที่ที่มีชื่อเสียงที่ทุกๆคนรู้จักดีกันแล้วยังจะมีสถานที่ที่แบบว่าบางคนไม่เคยไปหรือเปล่ายังไงก็ตามติดตามชมต่อครับหรือว่าเราจะพาคุณผู้ชมไปผจญภัยต่อที่ไหนนะครับ คุณผู้ชมฮะตรงนี้เด็กๆสนุกกันมากเลยเพราะว่าน้ำเนี่ยไม่ลึกเลยครับผมมาเนี่ยวันนี้เป็นวันเสาร์นะฮะก็ ตื่นสายๆประมาณ 8-9 โมงขับรถจากกรุงเทพมากาญจนบุรีฮะแวะกินข้าวเที่ยงระหว่างทางตอนนี้ตอนบ่ายเราก็อยู่ที่เมืองกาญแล้วเราก็สามารถที่จะได้ใช้เวลาในวันหยุดกับครอบครัวครับอย่างมีความสุขเด็กๆก็เล่นน้ำแล้วก็นั่งดูเข้าไปนะครับสบายดีก็มีกิจกรรมฮะมีแพ มีห่วงยางมีเรือหงให้ถีบมีเจ็ตสกีให้เล่นนะครับก็ บรรยากาศมันกว้างขวางมากๆเลยฮะแม่น้ำแม่กลองแห่งนี้ก็ถือว่าเป็นแม่น้ำสายสำคัญของคนไทยเลยนะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่เลยคุณผู้ชมที่ส่วนใหญ่แล้วขับรถผ่านเชื่อเลยครับขับรถผ่านเราจะไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนเพราะว่าตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ที่แบบส่วนใหญ่แล้วคนที่อยู่ที่เมืองกาญเข้ามาเที่ยวกันนะฮะวันนี้ก็เลยพามาเปิดพิกัดให้คนได้เห็นว่าที่นี่มีอะไรบ้าง ตอนนี้เราขับรถมุ่งหน้าสู่อบต.ตำบลเกาะสำโรงครับที่นั่นจะเป็นศูนย์ฝึก หรือศูนย์เลี้ยงสัตว์ของทหารบกครับหรือกรมการสัตว์ทหารบกนั่นเองครับที่นี่ฮะมีสิ่งที่เป็นไฮไลท์ของจังหวัดกาญจนบุรีเลยครับนั่นก็คือต้นไม้ที่มีอายุเก่าแก่มากๆเลยอ่ะ100-200 ปีเลยนะคุณผู้ชมเชื่อไหม10 คนโอบอ่ะ ใครรู้จักต้นกามปูมั่งหรือต้นจามจุรีบ้าง นั่นแหละเหมือนกันต้นเดียวกันเดี๋ยวพาไปดูครับว่าเป็นยังไงเส้นทางนี้ฮะเป็นเส้นทาง ที่เราจะต้องขับเข้าไปในค่ายทหารนะครับ ก็สามารถที่ใครมี GPS เสิร์ชคำว่าจามจุรียักษ์ก็เจอเลยเดี๋ยวพาไปดูฮะ อีกประมาณ5 นาทีถึงครับ คุณผู้ชมถึงแล้วต้นใหญ่วะเบิ่มเลยนี่คือต้นจามจุรียักษ์ที่ผมเล่าให้ฟังฮะเดี๋ยวเราลงไปถ่ายรูปข้างล่างกันครับ คุณผู้ชมฮะเดินทางมาถึงที่จังหวัดกาญจนบุรีทั้งทีครับเราก็จะต้องให้ผู้ที่เชี่ยวชาญมีความรู้ทางด้านแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดกาญจนบุรีรวมถึงภูมิภาคภาคกลางทั้งหมดเลยครับนั่นก็คือท่านผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยภูมิภาคภาคกลางคุณสมชายชมพูน้อยครับเดี๋ยวเราให้ท่านแนะนำดูครับว่าที่นี่เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างนะครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พื้นที่ของ ภูมิภาคภาคกลาง ถ้ามาเมืองกาญนะครับณจุดที่ทุกคนใฝ่ฝันอยากจะไปเจอต้นจามจุรียักษ์ซึ่งอยู่ในเขตของอำเภอเมือง จากจุดนี้เดินทางไปอีกไม่ไกลมากนัก ก็จะเป็นวัดต้องบอกว่าวัดนี้สวยงามมากครับ เป็นวัดถ้ำเสือ จะเห็นวิว 360 องศาที่ทุกคนนั้นมองข้าม จากตัวของกาญจนบุรีต้องบอกว่าเมืองนี้มีความเป็นมาเรื่องของประวัติศาสตร์ ทหารเสียชีวิตเยอะแยะมากมาย ต้องบอกว่าจุดยุทธศาสตร์นั่นก็คือสะพานข้ามแม่น้ำแควแห่งนี้ แล้วก็จะเดินทางไปจนถึงสถานีรถไฟน้ำตก จุดนี้ต้องบอกว่าเป็นธรรมชาติที่สวยงาม แต่จุดนี้ถือว่าเป็นจุดท่องเที่ยวที่มีความคลาสสิกมากที่ตัวของไซโยกห้ามพลาดครับ มาเมืองกาญต้องมาสัมผัสให้ได้
คุณผู้ชม ต้นใหญ่มากเลยนะฮะนี่แหละสิ่งที่ผมบอกแล้วว่าความว้าวมันอยู่ที่การเดินทางอยู่ที่การวางแผนการเดินทางก็สำคัญนะครับแล้ววันนี้ฮะผมได้วางพิกัดสนุกสนุกฮะพิกัดสบายๆในวันหยุดครับก็แค่มีรถนะครับขับเที่ยวทั่วกาญจนบุรีนะครับขับได้สบายๆแล้วที่นี่ครับที่นี่เป็นกรมการสัตว์ทหารบกครับเขาจะเลี้ยงพวก ม้าเลี้ยงวัวหรือเลี้ยงสัตว์อื่นๆนะครับที่นี่ครับเขาบอกว่าช่วงประมาณเดือนมกราคมกุมภาครับต้นจามจุรีพวกนี้ครับจะออกดอกเต็มต้นนะครับพอตกตอนเย็นนะใบเขาจะหุบ แบบนี้มันจะหุบทั้งต้นแล้วเราจะเห็นอีกแบบหนึ่งครับเพราะว่าความหนาหรือสีด้านหลังของใบเนี่ยมันก็จะเต็มต้นแบบนี้เราจะเห็นสีทึบๆหน่อยใช่ไหมครับบางทีก็มันเห็นแบบคนละแนวคนละมุมมองนะครับก็สามารถมาได้แล้วตรงนี้ครับมาถ่ายรูปกันหลายๆคนนะสวยมากดูดิใหญ่จริงๆนะฮะเขาบอกว่าต้นนี้อายุเก่าแก่ถึง200 ปีเลยนะแล้วนี่ครับบอกเลยครับพิกัดนี้ผมให้5 ดาวจริงๆครับ มาคนเดียวฮะจะวัดยังไงได้ว่า10 คนโอบก็ต้องทำคนเดียวจะทำให้ดูฮะเดี๋ยวให้กล้อง follow ตามนะฮะว่าผมจะโอบต้นนี้ได้ กี่ครั้งนะครับ หนึ่งตามมา
2 3 4 5 6 7
7 คนโอบครับเมื่อกี้จำจุกนี้ได้ครับถ้าตรงนี้มัน8ทางลบ1ก็เหลือ7ใหญ่มากเลยเนาะ